กับสบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เข้ามาดูรับชมช่องของแม่ต้าพี่น้องเอ้ยหลังจากที่มาแต่เมืองพี่น้องหิวข้าวเกือบตาย
หิวข้าวเกือบตายบักเม็ดมันบ่ได้สิบ่หิวข้าวเกือบตายบ่ยังไปโรงเรียน
อือ หิวคือกันน้องมิดกับมากับบริกินหอดข้าวเลยเบียนเบิ้ลเลยโรงเรียน
สบายดีป่ะลุง
มันก็ข้าวเขาพาไปอยู่โรงเรียน
อืม
ถ้าน้องกินงัดข้าวปุ้นก่อนพี่น้องเอ้ยกินข้าวเพลนนั่นเนี่ยนะมาเด้อมาเด้อ กินข้าวเพลนนำกัน
ต้มหัวปลานี่เด้สะเตี้ย
ต้มหัวปลา
ต้มหัวปลานี่คือบ่เอาไปกินใส่เลย
อืม อืม งัดข้าวปุ้นอย่างเดียว งัดข้าวปุ้นกับน้องขีดมาลงเลย น้องนีดเพิ่นงัดไปก่อนแล้วเพิ่นเอานูโซ
กูจะเอากระปุกต้มหัวปลา
หิวข้าวแห้งหิวข้าวแห้งมาแต่เมือง น้องเมธผ้าขาวเมือง ปักซอง น้องงัดข้าวปุ้นกันเลยไปลงเลยน้องขีด
มันได้อีกยังแน่เป็นนมนี่นะ
น้องบ้านได้แกะก่อน
คือใช้กรอกของมัน เอาเขาเพื่อนพุทธ
แม่ มันมาแต่โรงเรียนมันยังอยู่แกะ
ไปกับเบิ้งแค่ มันบริกินเขาเอง ต้มกะปลาหัวปลาเหมือนไปจะบอกกิน
กินก่อนบ่อต้า
เด้งตุ้ยตุ้ย
บ่อต้ากับสาวมิวจะขนไปลงน้ำบ่
เด้งตุ้ยตุ้ย
คือมาขาม
ตูคือบอกกินต้มหัวปลานี่
อืม แดงกระปุ่นสิ ยันบ่เบิดแหละ เบิ่ง
บอกอะไรยายห่างมาลุงงัดอย่างเดียว มาต้ามันกับอยู่มานี่เป็นเมื่อบ้าน แซ่บบ่น้องฟิ
ปลาหา
ครับ
มัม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 
มันจะสดกำนักมันเลย กินไม่ถูก
เราอยู่บ้าน
ข้าวปุ้นกับ ข้าวปุ้นกับแพงลุงโลหนึ่งเจ็ดพันเหรอเดี๋ยว
แม่ตากิน ใช่ลิ้นอังกฤษแต่เบิดแล้วปะลุง
อยู่ตลาดเด้ แถวหันก็เจ้าบ่มีเพราะว่ามื้ออื่นบุญน้องม่วงก็เจ้าสั่งเบิด
มือบุญน้องม่วง อันนี้นี่ของเจ้านี่อ่ะ
อืม อิ่มบ่
อันนี้อ่ะเฮ้
อืม
อ อันนี้อ่ะอ่ะ
อืม
เอาออกกับพิษ อ้าว เออ นี่
ยังคิดอิ่ม เอาบ่อิ่มไปเอา
อืม อืม อืมอืม
กระปุ้นมาลุงหิวข้าวแห้ง
อืม
เลยกินข้าวเพลเลยกินกับปุ้นอย่างเดียว
แม่เนี่ย แม่เนี่ย
ลมลม
แม่เนี่ย
โซ่
ตุย ตุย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  เออตุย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  แค่หาแฟนอีกจะทำให้เจ็บ หรือไง อ่าอ่า แจ๊ะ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  เย้เย้เย้เออเออเออ เย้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  เออเอออย่ายัน อย่ายัน อย่ายันนะ สักจ๋า นี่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  เอาไป
ไปเอากล่องของผัก น้ำน้องมิด เมืองเขาเมือง มีผู้ใหญ่ใจะดีผากกล่อง เครื่องไม้เพิ่น จากมีหยังก็ยังบ่ฮู้เพิ่นบ่ได้แกะบ่ลงรอเบิ่งคลิปเพิ่นเองมื้อแลง
เล่นแก้กล่อง
อืม มีหยังก็บ่ฮู้ ในกล่องของเพิ่นเอง อืม หิวข้าวแห้งบ่ลงนะ โชคน้อย
เด็กออกป่า
เอ้ยโชคน้อยจอมแสบ
แม่ต้า
ฮะ
หาเบิ้งแมลงเด็กออกป่า
เด็กจะออกป่า
หาเบิ้ง
อ้าวพันบ่ ฮะ พันพันวันอะไรบอกดู ฮะบอกให้ เอฟ ซี พังมึงดูสิซื้อนี่เลขเล่าได้มันนี่นะ หืม
ฟันไปตึกปลาแบบกับจักกับไผ่ จักกับไผ่ เลยได้ปลาปลา
ปลาขอหรือปลาขาว ปลาขอหรือปลาขาวบัน ฮะ
จากดิ
หืม
บ่แม่นดอกปลาขอ
หืม น้องคิดพันบ่รู้
จักปลายังวะ
น้องคิดพัน
ปลายัง
หืม
อยากเห็ดแนวเด้ออันนี้ กลับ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  น่ะน่ะ น่ะไปเด็ดไปเด็ด ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว น่ะ น่ะ
ยกน้อย
น่ะมาโชคมาเลยไปกินน้ำมันใหญ่เลยป้าลุง
กินบ่ได้ลูกกินบ่ได้
สวัสดีป้าลุง
<coughs> จะกินบ่ได้ดอกลูก
นี่
คาคอคาคอคาคอ
น่ะ จุย
ว่าเธอน้องขีดพันนะโอ้
ลืมนำ
มาเบิ่งไม่ได้กินกับปุ่นเอ
อืม
ลืมนำ
อน่ะน่ะ
ฮะ
ลืมนำ
ลืมน้ำพอดว่า
ลืม คือว่าว่าเลขจะออกป้าย
เอากับฟันป่า
ฮะ
กับฟันเห็นป่า
พี่พี่พี่ไปที่พนายไม่ไหนไว้
ปลายาง
นี่ไปที่พนายไม่ไหน
จากเด
น่ะจักดี
ไว้ไปที่พนายไม่ไหนไว้
มันเป็นตัวขาวๆดอก
ไปที่พนายไม่ไหน
แล้วตัวใหญ่
อ่ะห่านห่านไว้เดี๋ยวได้บัดห่าน
ตัวขาวๆใหญ่
น่ะ แต่โทรศัพท์เดี๋ยวบัด
เอาใหญ่บ่แม่นปลาคอก็ว่าปลาคอ
ห่าน ห่านใช่น่ะ
บ่แม่นปลาคอ
ใช่น่ะ
ปลา
เฮ้ย
อืม
ตัว
แตง
เฮ้ย
ขาวๆใหญ่ๆ
เฮ้ย
หก
สั่งอยู่ดอกปลาจีนใหญ่
ใช่น่ะสู้ ฮึ ฮึ
ข้างไข่ไปเก็บป้าว่านอยู่มั้งจ้า
ฮึ
บ่แม่น
น่ะ
บ่แม่นบอลน่ะ
น่ะน่ะ
อืม
ฟันแบบไปเก็บเอาว่าเอ้ยบ่ฮู้
อืม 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 จ๊ะ จ๊ะน่ะอยากได้โทรศัพท์บัดนี้นั่นนั่น
คือว่าเด็กน้อยก็ไปดอก
นั่น นั่น เฮ้ย เฮ้ยอยากได้โทรศัพท์บัดนี้
เธอแต่ก็คิดแล้วก็อ้อยแล้วเฮานิดแล้วก็
จริง
มีคนหนึ่งแล้วก็เด็กน้อยคนหนึ่งเด็กน้อยประมาณ ลูกโชคนิดหนึ่ง
อืม
สุดจ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชอบเธอหรือเปล่า
เฮ้ยมาแน่เอ้ยเชื่อมาแน่เอ้ยอ้อยมาเล็ดน้ำเลย
ไว้
เฮ้ยเฮ้ย
หนึ่งเส้นสิบหนึ่ง
เฮ้ย
มึงกินบ่อ่ะ
ชื่อ ชื่อชื่อบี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 
อีไปเอามาใส่หัน
ชื่อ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 
ฮะ กินบ่
ปลาปิ้งนกให้
โชคกับยายอัก
เย้เย้เย้อยากกินอะไรไหนอะมัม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 
บ่
มัมมัมมัม
อ้าอีก
อ่าใส่อีก
อืม
นี่
มันบ่ได้
เบิดแล้ว เบิดแล้วเบิดปลาสุกแล้ว
แล้วปลงมาเนี่ยก็สมมาปรากวนแม่ตาขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วปลุงคลิปหน้าพอกันใหม่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
มาได้ได้ได้นั่นนั่นนั่น
กดเข้ามาหาดูครับชมหลายๆช่องของแม่ตาในเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ช่องเบาตาช่องน้องเมฆนำขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามและก็รับชมมาตลอดสบายดี
จื